สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับยังมีฟุตบอลให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมแต่ก็อาจจะน้อยลงเหมือนกันเพราะว่าเป็นช่วงปิดฤดูกาลก็เดี๋ยวทีมชาติจะมาวันพรุ่งนี้อีกนะครับก็เอา3คู่จาก2รายการครับไปเริ่มที่เวลา 4 โมงเย็นนะครับฟุตบอลลูวันครับรอบ 16 ทีมนัด 2 ครับโยโกฮาม่า FC จะเปิดบ้านเจอกับเซเรโซโอซาก้านะครับนัดแรกเนี่ยเซเรโซเปิดบ้านถล่มมาก่อน 4-1 กลุ่มความได้เปรียบไว้เยอะนะครับโยโกฮาม่าชุดนี้ก็มิโซกิอาราอิโยชิโร ชิโร่นากาโนะนะครับกองหน้าโซโลมอนซากูการาวะครับเจอกับเซเรโซแม่นัดที่แล้วชินจิคางาวะอดีตนักเตะแมนยูนี่ยิงได้1ประตูด้วยนะครับตัวเก่าที่เหลือมีตัวบราซิลนะครับวิกตอร์บูเอโนกับเตียโกอันราเดพร้อมลงล่าตาข่ายแน่นอนก่อนเกมเขายังมองเซเรโซบุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับเอาง่ายๆเซเรโซตุนเกมแรกไว้ 4-1 จริงๆคืนวันนี้ แพ้2ลูกก็ยังเข้ารอบต่อไปเลยครับดังนั้นเนี่ยแม่น่าจะมีพักตัวผู้เล่นบางรายด้วยส่วนโยโกฮาม่านี่ไม่มีทางเลือกต้องยิง3ลูกนะครับพี่เจยังมองว่าน่าวัดใจโยโกฮาม่าในบ้านครับเกมนี้ไม่น่าจะแพ้ซ้ำสองน่าจะมีผลเสมอเป็นอย่างน้อยครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 5 โมงเย็นนะครับคาชิวะเรโซจะเปิดบ้านเจอกับเวอร์ดี้เกมแรกคาชิมาเนี่ยบุกคาชิวะเรโซบุกถล่มมาก่อน 3-0 นะครับตัวระดับก็โตโยจิคูโบโยชิโอโกซูมินะครับข้างหน้าก็ยูกิกากาตะเล่นกับฮายามะนากาม่านะครับเจอกับเวอร์ดี้ยูโตะซูนาชิมะแบ็คขวาจะติดโทษแบนนะครับนัดที่แล้วไปโดนใบแดงครับสามดาวรุ่งก็จะเป็นโคซุกะไซโตะช่วยอิคาวาซากิแล้วก็ยูโดคิโมระนะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองคาชิวะเรโซเป็นต่อครับโอ้โหไปเยือนยังยิง3ลูกเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแล้วดูแล้วเบอร์ดี้น่าจะถอดใจครับอันนี้มีโอกาสย้ำแค้นครับวัดใจคาชิวะเรโซนะครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยอีก1ประตูครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูฟุตบอลสเปนเพลย์ออฟในการลุ้นเลื่อนชั้นนัด2นะครับ UD อีบิซ่า จะเปิดบ้านเจอกับอันดอร่าครับนัดแรกเนี่ยอันดอร่าเปิดบ้านชนะมาก่อน 2-0 นะครับ UB อันดอร่าเนี่ยอาบิซ่าเนี่ยเป็นอันดับ 3 จากกลุ่ม 2 นะครับตัวหลักๆก็นำโดยเบเบ้ครับอดีตนักเตะแมนยูไนเต็ดนะครับมีคาเบียโลเปสกองหน้าโมฮัมเหม็ดดูด้าเจอกับอันดอร่าก็มี 2 แนวรุกนะครับโยเซฟคอด้ากับลอโตโรลาตินัดที่แล้วยิงคนละประตูนะครับแล้วก็มีมาตินฟาริอาร์ตมาริเอลนีโต้นะครับยืนแนวรุกก็แน่นอนก่อนเกมเขามองอีบิซ่าเป็นต่อนะครับเงื่อนไขอีบิซ่าเนี่ยต้องชนะเท่านั้นครับชนะ2ประตูยังลุ้นต่อเวลาครับส่วนอันดอร่าขอแค่ผลเสมอหรือแพ้1ประตูก็จะได้ลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นไปนะครับแม่ดูแล้วน่าวัดใจดูดีอีบิซ่านะครับพี่อยากมองว่ามีโอกาสเอาคืนครับจะเปิดบ้านเบียนได้อย่างน้อย1ประตูนะครับสรุป3คู่ครับชอบไปที่โยโกฮาม่า FC คาชิวะเรโซและ UD อีบิซ่านะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ